การนำเสนอผลงาน ด้านการบริหารจัดการศึกษา ส่งเสริม ห้า จุดเน้นเด็กสงขลา สำหรับผู้บริหาร ชื่อผลงาน บ้านม่วงเด็กดีสู่วิถีพอเพียง เคียงข้างชุมชน จุดเน้นที่สอง อยู่อย่างพอเพียง ผู้นำเสนอผลงาน นางวิภารัตน์ เอี่ยววัฒนา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต สาม โรงเรียนบ้านม่วง เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต สาม ขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมโดยยึดหลักธรรมาภิบาลด้วยการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรมในการดำรงชีวิตและการทำงาน ก่อให้เกิดความสงบสุขในครอบครัวชุมชนและสังคม มีการขยายผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจึงร่วมโครงการกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา เพื่อขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและประสิทธิภาพการศึกษา มีแนวคิดที่จะพัฒนานวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาจุดเน้นเด็กสงขลาใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ที่เป็นของโรงเรียนตามบริบท สภาพความต้องการและเป้าหมายการพัฒนาของโรงเรียน ได้ทำการสำรวจปัญหาและความต้องการของคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านม่วง ผู้ปกครองนักเรียนและครูโรงเรียนบ้านม่วง นำมาจัดลำดับความสำคัญ เพื่อกำหนดเป็นแนวทางของการดำเนินงาน บ้านม่วงเด็กดีสู่วิถีพอเพียง เคียงข้างชุมชน เป็นนวัตกรรมที่มีวัตถุประสงค์สำคัญในการพัฒนาทั้งด้านความรู้ ด้านทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้ดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล โดยใช้ความรู้คู่คุณธรรม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง สามารถจัดลำดับความต้องการจำเป็นให้เหมาะสมกับตนเอง ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินและปรับตัวเพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและประสิทธิภาพการศึกษาแนวทางการพัฒนาจุดเน้น เด็กสงขลาใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านม่วง จึงกำหนดกิจกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายตลอดปีการศึกษา โดยการจัดทำนวัตกรรมบ้านม่วงเด็กดีสู่วิถีพอเพียงเคียงข้างชุมชนขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการส่งเสริม ห้า จุดเน้นเด็กสงขลา ตามบริบทของโรงเรียนบ้านม่วง แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนาผลงาน สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน โรงเรียน โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงานขั้นตอนในการพัฒนานวัตกรรม บ้านม่วงเด็กดีสู่วิถีพอเพียง เคียงข้างชุมชน ผลของการดำเนินกิจกรรมอย่างมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง โดยมีการประเมินผลเพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นนวัตกรรมของโรงเรียนบ้านม่วงที่เป็นการมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีทั้งด้านความรู้ด้านทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามแนวทางพัฒนาจุดเน้นเด็กสงขลาได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และขยายผลแนวทางการจัดกิจกรรมและความสำเร็จของนวัตกรรมนี้ ไปสู่สถานศึกษาอื่น ๆ ที่มาศึกษาดูงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ต่อไป จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน การกำหนดจุดประสงค์และเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับ ห้า จุดเน้นเด็กสงขลา สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถปฏิบัติตามหลักของจุดเน้นเด็กสงขลาได้อย่างถูกต้อง สาม เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพฤติกรรมบ่งชี้ตามตัวชี้วัดของแนวทางการพัฒนาจุดเน้นเด็กสงขลา สี่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น เป้าหมาย เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละเก้าสิบมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ห้า จุดเน้นเด็กสงขลาอย่างถูกต้อง สอง นักเรียนร้อยละเก้าสิบสามารถปฏิบัติตามหลักของจุดเน้นเด็กสงขลาได้อย่างถูกต้อง สาม นักเรียนร้อยละเก้าสิบมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียงในระดับดีขึ้นไป สี่ นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ร้อยละเก้าสิบ ใช้ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านม่วง และของชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจและสามารถปฏิบัติตามหลักเกี่ยวกับ ห้า จุดเน้นเด็กสงขลาได้อย่างถูกต้อง สอง นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียง ตามหลัก ห้า จุดเน้นเด็กสงขลา สาม นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่น ใช้ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านม่วงเป็นแหล่งเรียนรู้ การออกแบบผลงานนวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ แนวทางในการออกแบบผลงานนวัตกรรม คือการศึกษาและวิเคราะห์บริบทของชุมชนโรงเรียนบ้านม่วง และนำมาสู่การออกแบบนวัตกรรม พบว่า หนึ่ง สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะเป็นที่ราบ มีความอุดมสมบูรณ์สภาพพื้นดินที่เหมาะสมในการทำเกษตรกรรมเพาะปลูกในชุมชน มีประชากร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน สอง อาชีพหลักของประชากรในชุมชนคือทำสวนยางพารา สาม ประชากรที่อาศัยในชุมชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม สมาชิกในชุมชนมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างเอื้ออาทร สังคมในชุมชนมีความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสงบสุข จากสภาพบริบทของชุมชนโรงเรียนบ้านม่วง ได้กำหนดนวัตกรรมเพื่อจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาจุดเน้นเด็กสงขลาใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงเพื่อให้นักเรียนปฏิบัติ เป็นกิจกรรมที่มีความหลากหลายที่ช่วยเพิ่มพูนทักษะการคิดวิเคราะห์ ความมีน้ำใจต่อกัน การทำงานเป็นทีม และที่สำคัญมีกิจกรรมกระตุ้นให้เด็กได้ค้นหาศักยภาพและความชอบของตนเอง การจัดกิจกรรมจะไม่จำเป็นต้องเปิดให้เฉพาะห้องเดียวกัน หรือระดับชั้นเดียวกัน บางกิจกรรมสามารถศึกษาหรือทำร่วมกันหลายระดับชั้นได้ เพื่อให้เด็กๆรู้จักปรับตัว การช่วยเหลือดูแลกัน การมีปฏิสัมพันธ์กับคนหลายช่วงวัย ซึ่งจะยิ่งช่วยเพิ่มทักษะในการแก้ปัญหาให้กับเด็กนักเรียนต่อไป ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยมีคะแนนรวม สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับประเทศในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอง นักเรียนมีคุณธรรมในเรื่องความรับผิดชอบต่อตนเอง และปฏิบัติตนตามจุดเน้นด้านความพอเพียง ด้วยการช่วยเหลืองานบ้าน ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง และเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามให้แก่นักเรียน สาม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ฝึกทักษะปฏิบัติตน และดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความรักและภูมิใจในตนเอง ส่งเสริมการออมทรัพย์ในโรงเรียนร่วมกับธนาคารออมสินสาขาสะเดา ห้า นักเรียนมีคุณธรรมในเรื่องการมีระเบียบวินัย การแสดงความเคารพต่อคุณครูหรือผู้อาวุโสทำให้นักเรียนเป็นคนที่มีกิริยามารยาทที่ดีงาม ตามอัตลักษณ์โรงเรียนคือ ไหว้งาม สลามสวย หก จัดโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ร่วมกันคิด แก้ไขปัญหา ยอมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่ม และยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง แปด จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนติดตามข้อมูลข่าวสารจากสื่อต่างๆ และร่วมแลกเปลี่ยน เรียนรู้เพื่อให้รู้เท่าทันคนและสังคมในยุคปัจจุบัน ประโยชน์ที่ได้รับจากการสร้างนวัตกรรม บ้านม่วงเด็กดีสู่วิถีพอเพียง เคียงข้างชุมชน เพื่อให้เป็นกิจกรรมที่จะพัฒนาทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และทักษะการอยู่ร่วมกันของนักเรียนอย่างเป็นระบบ เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามแนวทางการพัฒนาจุดเน้นเด็กสงขลา ก่อให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกันทั้งโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนตั้งใจเรียน มีการวางแผนในการเรียนให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ สอง ครูและนักเรียนทุกคน ช่วยกันประหยัดและอนุรักษ์ทรัพยากรในโรงเรียน เช่น การใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด รู้คุณค่า ดูแลรักษาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน สาม การทำการเกษตรเพื่อเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียน เช่น ปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาดุกเป็นต้น
มาสวยจริงๆเลย สวยสวยมากสวยมาก ขึ้นกินดีดี
สี่ โรงเรียนมีภาคเครือข่ายในการขับเคลื่อน โดยการได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ สมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ห้า โรงเรียนได้รับการรับรองแปลงเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม ปัจจัยความสำเร็จ สิ่งที่ช่วยให้งานประสบความสำเร็จจากการดำเนินการจัดกิจกรรมตามนวัตกรรม บ้านม่วงเด็กดีสู่วิถีพอเพียง เคียงข้างชุมชน ปัจจัยที่ทำให้งานมีความสำเร็จ เป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน โดยมีการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ดังนี้ หนึ่ง สภาพปัญหาและความต้องการคือปัจจัยที่นำไปสู่การคิดเพื่อการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งต้องมีการสำรวจตามสภาพจริง เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ สอง หลักการมีส่วนร่วมและกระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่ช่วยให้การดำเนินงานและการบริหารงานก้าวไปสู่ความสำเร็จ สาม โรงเรียนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ การถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนได้ ห้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู ครูกับนักเรียน และนักเรียนกับนักเรียน รวมทั้งระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาในเครือข่ายเกิดเป็นเครือข่ายความร่วมมือ หก เกิดการต่อยอดจากการสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเพิ่มขึ้น รวมถึงสามารถสร้างรูปแบบในการบริหารจัดการ นำไปสู่ความสำเร็จในการมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนที่ได้รับ การนำผลงานไปใช้ข้อมูลที่ได้รับจากการผลิตและการนำผลงานไปใช้สอดคล้องกับผลงานที่นำเสนอ ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านม่วงมีคุณลักษณะที่แสดงออกถึงการดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยใช้ความรู้คู่คุณธรรม สามารถจัดลำดับความต้องการที่จำเป็นให้เหมาะสมกับตนเอง เพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ โรงเรียนบ้านม่วง มีการทำวารสารเผยแพร่กิจกรรมของโรงเรียนไปยังโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม โรงเรียนในเครือข่ายอำเภอสะเดา องค์การบริหารส่วนตำบลสำนักแต้ว ช่องทางการสื่อสารของหมู่บ้านและผู้ปกครอง ขยายผลไปยังผู้บริหารสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้โรงเรียนบ้านม่วงได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การขยายผล ต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติ ได้มีการขยายผลและเผยแพร่ การพัฒนานวัตกรรม ตลอดจนมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ ดังนี้ การให้บริการศึกษาดูงานให้กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ